ลอจุฬานิติมิติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะกำลังรับฟังรายการลอจุฬานิติมิติ พื้นที่ส่งต่อมุมมองทางด้านกฎหมาย จากคณาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านกฎหมายต่างๆ ค่ะ รายการลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทาง Chula Radio Plus หรือสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย FM 101.5 MHz ค่ะ วันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน แอม นิชาภาบำรุงราษฎร์ นิสิตชั้นปีที่ 2 คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะนำท่านผู้ฟังมาพบกับประเด็นทางกฎหมายที่น่าสนใจอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งประเด็นที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ ประเด็นน่ารู้เกี่ยวกับพินัยกรรมค่ะ โดยวันนี้พวกเราได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชนิสา งามอภิชน อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มาเป็นแขกรับเชิญเพื่อความรู้ทางด้านกฎหมายในประเด็นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องแอม
ก่อนอื่นเลยนะคะ พินัยกรรมเนี่ยคืออะไรคะ
พินัยกรรมนะคะก็คือเอกสารนะคะที่ทำโดยผู้ทำพินัยกรรมนะคะ ซึ่งถ้าเราพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นเอกสารเผื่อตายนะคะที่ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยต้องการกำหนดข้อความเอาไว้เพื่อให้มีผลนะคะเมื่อผู้ทำพินัยกรรมถึงแก่ความตาย ซึ่งในพินัยกรรมข้อความในที่นี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อความที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินที่คนทั่วไปเข้าใจว่าพินัยกรรมเนี่ยจะพูดถึงเรื่องทรัพย์สินต่างๆ การแบ่งทรัพย์สินให้กับบุคคลต่างๆ หลังจากที่ผู้ทำพินัยกรรมถึงแก่ความตาย แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้อความในพินัยกรรมสามารถเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ อย่างเช่นการพูดถึงการจัดการศพนะคะหรือว่าการบริจาคอวัยวะนะคะหรือแม้กระทั่งการตั้งผู้จัดการมรดกก็สามารถที่กำหนดไว้ในพินัยกรรมได้เช่นเดียวกันค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะ มันต่างจากการสั่งเสียยังไงคะ
ถ้าเป็นการสั่งเสียนะคะ อันนี้ไม่ใช่เป็น ลักษณะของการกระทำตามกฎหมายหมายความว่าไม่ได้มีกฎหมายรองรับเรื่องของผลทางกฎหมาย ก็จะเป็นเรื่องที่ทำเป็นการส่วนตัวระหว่างบุคคลที่ใกล้ชิดหรือบุคคลในครอบครัว แต่ว่าพินัยกรรมอะค่ะเป็นสิ่งที่กฎหมายรองรับ ดังนั้นพินัยกรรมเมื่อทำขึ้นโดยถูกต้องอะค่ะก็สามารถมีผลบังคับตามกฎหมายได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยใครจะสามารถทำพินัยกรรมได้บ้างคะ
บุคคลธรรมดานะคะสามารถทำพินัยกรรมได้ค่ะ ตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะ โดยที่บุคคลเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดีนะคะ พออายุครบ 15 ปีเนี่ยก็สามารถทำพินัยกรรมได้เลยค่ะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจะแตกต่างจากนิติกรรมปกติอื่นๆนะคะ ที่นิติกรรมปกติเนี่ยจะใส่เกณฑ์ ที่ต้องใช้คำว่าบรรลุนิติภาวะของบุคคล ซึ่งตามกฎหมายก็คืออายุ 20 ปีบริบูรณ์นะคะ แต่ว่าพินัยกรรมเนี่ยจะใช้เกณฑ์อายุที่ 15 ปีบริบูรณ์ บุคคลก็สามารถทำพินัยกรรมได้เองค่ะ
แล้วเมื่อทำพินัยกรรมเนี่ยเราก็ต้องมีผู้รับใช่ไหมคะ ใครเนี่ยจะสามารถเป็นผู้รับพินัยกรรมได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะถ้าพูดถึงคำว่าผู้รับพินัยกรรมเนี่ยน่าจะหมายถึงในเรื่องของทรัพย์สินเป็นหลักนะคะเราน่าจะโฟกัสเรื่องทรัพย์สินซึ่งตามกฎหมายมรดกของไทยนะคะ
อืม
ให้สิทธิ์แก่ผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยที่จะตัดสินใจได้เลยว่าใครจะเป็นผู้รับพินัยกรรมใครจะเป็นผู้รับมรดกนะคะไม่ได้มีกฎหมายกำหนดกฎเกณฑ์เลยว่าจำเป็นต้องเป็นแค่เครือญาติหรือบุคคลในครอบครัวเท่านั้นนะคะอันนี้เป็นเรื่องของตามการตัดสินใจของผู้ทำพินัยกรรมได้เลยที่เป็นเรียกว่าเจ้ามรดกเจ้ามรดกมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เต็มที่เลยค่ะว่าต้องการให้พินัยกรรมต้องการทำพินัยกรรมให้ทรัพย์สินของตนเนี่ยตกแก่ใครผู้รับพินัยกรรมสามารถเป็นได้ทั้งบุคคลธรรมดานะคะก็คืออาจจะเป็นครอบครัวเครือญาติเพื่อนรักนะคะหรืออาจจะเป็นนิติบุคคลก็ได้นะคะนิติบุคคลก็สามารถเป็นผู้รับพินัยกรรมได้เช่นนะคะเจ้ามรดกสามารถทำพินัยกรรมยกทรัพย์ของตนให้แก่ บริษัทจำกัดนะคะยกทรัพย์ให้แก่วัดนะคะหรือแม้กระทั่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็เป็น
อืม
นิติบุคคลเช่นเดียวกันก็สามารถเป็นผู้รับพินัยกรรมได้ค่ะ
อืมแล้วแบบนี้เนี่ยเราต้องมีฟอร์มหรือว่ารูปแบบที่กำหนดไว้ไหมคะ
คำถามนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูนะคะพินัยกรรมเนี่ยถือว่าเป็นนิติกรรมอย่างหนึ่งนะคะที่ถ้าเราเข้าใจคำว่านิติกรรมเนี่ยกฎหมายกำหนดว่านิติกรรมเนี่ยต้องทำให้ถูกต้องตามแบบไม่ฉะนั้นแล้วนิติกรรมจะเป็นโมฆะนะคะแต่ความพิเศษของพินัยกรรมค่ะก็คือพินัยกรรมเนี่ยเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวนะคะสามารถทำได้โดย เจ้ามรดกหรือว่าผู้ทำพินัยกรรมเพียงคนเดียวโดยไม่ต้องมีผู้รับการแสดงเจตนาต่างกับพวกเหมือนสัญญาน้องแอมก็น่าจะทราบว่าเวลาสัญญาเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้ใช่ไหมคะแต่พินัยกรรมเนี่ยผู้ทำพินัยกรรมสามารถทำเองเพียงคนเดียวได้นะคะโดยไม่ต้องมี
อืม ใช่ค่ะ อืม
อีกฝ่ายหนึ่งหรือว่าไม่ต้องเรียกคนที่เป็นผู้รับพินัยกรรมเนี่ยมาเซ็นยินยอมหรือยอมรับต่างๆเนี่ยไม่ต้องมีก็คือทำคนเดียวได้ถ้ากลับมาเรื่องของแบบพินัยกรรมเนี่ยค่ะเป็นนิติกรรมที่กฎหมายกำหนดแบบเอาไว้นะคะแต่มีความพิเศษอีกค่ะว่าแบบของพินัยกรรมเนี่ยมีทั้งหมด5แบบนะคะจะต่างกับนิติกรรมจะต่างกับนิติกรรมปกติที่จะหมดเป็นแบบใดแบบหนึ่งคือต้องทำตามแบบนั้นเช่นนิติกรรมบางอย่างเนี่ยกฎหมายบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อก็ต้องทำแบบนั้นเท่านั้นแต่ว่าพินัยกรรมอะค่ะน่าจะมาจากเหตุผลว่าผู้ร่างกฎหมายเนี่ยต้องการให้การทำพินัยกรรมเนี่ยไม่มีความยุ่งยากเป็นการสะดวกกับผู้ทำพินัยกรรมมากที่สุดก็เลยกำหนดแบบไปถึง5แบบนะคะซึ่ง5แบบนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ทำพินัยกรรมเลยที่จะเลือกแบบที่จะทำนะคะถ้าเราไล่เรียงไปทั้ง5แบบเนี่ยโดยย่อๆนะคะก็มีแบบแรกคือพินัยกรรมแบบธรรมดานะคะซึ่งพินัยกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะทำโดยผู้ทำพินัยกรรมซึ่งจะทำโดยการเขียนหรือการพิมพ์ก็ได้นะคะโดยต้องการมีพยานอย่างน้อย2คนนะคะอันนี้เป็นแบบแรกนะแบบธรรมดาก็
อืม
ซึ่งแบบนี้ก็ความพิเศษก็คือว่าถึงแม้ผู้ทำพินัยกรรมจะไม่สะดวกในการเขียนหรือพิมพ์เองสามารถเรียกบุคคลอื่นมาเป็นผู้เขียนหรือผู้ช่วยพิมพ์ก็ได้นะคะเพียงแค่ผู้ทำพินัยกรรมจะต้องลงลายมือชื่อแล้วก็มีพยานรับรองนะคะ2คนอันนี้คือแบบแรกนะคะส่วนแบบที่2เนี่ยคือแบบเขียนเองทั้งฉบับ
อ้อ
พินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับก็จะแตกต่างจากพินัยกรรมแบบธรรมดาที่กล่าวไปในแง่ที่ว่าจากชื่อเลยค่ะเขียนเองทั้งฉบับหมายความว่าผู้ทำพินัยกรรมต้องเขียนด้วยมือตัวเองต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองพิมพ์ไม่ได้นะคะแบบนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ต้องการพยานอันนี้เป็นแบบทำได้ด้วยตัวเองเลยค่ะนั่งเขียนอยู่ที่บ้านก็สามารถสมบูรณ์เป็นพินัยกรรมได้นะคะ
อืม
แบบที่3กับแบบที่4คือแบบเอกสารลับนะคะกับพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองนะคะซึ่ง2แบบนี้นะคะจะมีความเหมือนกันตรงที่ว่าไม่สามารถทำด้วยตัวเองแหละจะต้องมีการให้พนักงานเจ้าหน้าที่นะคะช่วยในการทำมีเป็นขั้นตอนในการทำพินัยกรรมเนี่ยจะมีพนักงานเจ้าหน้าที่มาเกี่ยวข้องนะคะก็คืออาจจะเป็น ต้องไปที่สำนักงานเขตหรือว่ากรมการอำเภอแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าถ้าความแตกต่างกันย่อๆก็คือว่าแบบเอกสารลับจากชื่อเนี่ยจะไม่มีใครทราบข้อความข้างใน นะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่ถึงแม้เราเดินทางไปที่กรมการอำเภอหรือสำนักงานเขตก็จริงอะแต่เอกสารข้างในนั้นอะจะไม่มีใครได้อ่าน นะคะคือจะเป็นการนำเอกสารไปแบบปิดซองผนึกเรียบร้อยแล้วก็ไปยื่นแต่ถ้าเป็นแบบเอกสารฝ่ายเมืองเนี่ยก็จะมีบุคคลที่เป็นพยานหรือว่า
อืม
เจ้าที่เขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รับทราบข้อความด้วยนะคะแบบสุดท้ายค่ะคือแบบ พินัยกรรมที่ทำด้วยวาจานะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่พิเศษอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเอ๊ะเรากล่าวไปตอนแรกว่าพินัยกรรมเนี่ยต้องทำเป็นเอกสารใช่ไหมคะทำไมพินัยกรรมแบบนี้เรียกว่าทำด้วยวาจามันขัดกับลักษณะของพินัยกรรมพื้นฐานหรือเปล่านะคะคำตอบคือพินัยกรรมแบบนี้เนี่ยเป็นพินัยกรรมที่ไม่ใช่ว่าเจ้ามรดกคนไหนอยากจะทำก็ได้แต่จะทำได้เฉพาะในสถานการณ์ที่เรียกว่าพฤติการพิเศษเท่านั้นนะคะพฤติการพิเศษอย่างเช่นกรณีที่เจ้ามรดกเนี่ยตกอยู่ในภยันอันตรายใกล้ตายสมมติตึกถล่มลงมาอย่างเงี้ยแล้วทุกคนติดอยู่ใต้ตึกไม่รู้จะได้รอดออกมาไหมนะคะอันนี้มันไม่สามารถไปหากระดาษปากกามาเขียนพินัยกรรมได้นะคะ
อืมค่ะ อืม <chuckles> ใช่ค่ะ
จึงจำเป็นค่ะที่จะต้องทำด้วยวาจาโดยการบอกกล่าวข้อความที่ตนต้องการให้อยู่ในพินัยกรรมเนี่ยให้กับบุคคลข้างๆอาจจะติดอยู่ในใต้ตึกด้วยกัน10คนก็ต่างคนต่างบอกข้อความที่ตัวเองต้องการทำพินัยกรรมไม่รู้หรอกว่าใครจะได้รอดออกไปใช่ไหมคะบุคคลเหล่านั้นน่ะก็สามารถจะถ้าเขาได้รอดออกไปเขาสามารถไปเป็นพยานเพื่อนำข้อความที่เขาได้รับทราบมาเนี่ยไปทำให้เกิดรูปแบบของเอกสารทีหลังได้นะคะ
อืม ค่ะ อืม
แต่ว่าข้อจำกัดก็คือว่าพินัยกรรมแบบนี้ต้องอยู่ในพฤติการพิเศษถ้าเราอยู่พฤติการทั่วไปเราสามารถทำพินัยกรรมแบบอื่นได้กฎหมายไม่อนุญาตให้ทำพินัยกรรมแบบนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจจะทำพินัยกรรมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์มีข้อแนะนำในการทำพินัยกรรมไหมคะ
ถ้าเป็นข้อแนะนำในเรื่องของแบบของพินัยกรรมที่เราได้พูดไปตะกี้นะคะแต่ละแบบของพินัยกรรมเนี่ยเป็นสิทธิ์ของตัวของผู้ทำพินัยกรรมเองเลยที่จะเลือกได้ว่าสะดวกในการทำพินัยกรรมแบบไหนอย่างไรเพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยไม่ได้มีแบบไหนที่เขาเรียกว่ามันมีความสำคัญหรือมีสิทธิ์เหนือกว่าเรื่องของแบบเนี่ยมันถูกกำหนดว่าโอเคมันเป็นสิทธิ์ของผู้ทำพินัยกรรมในการเลือกแบบแต่ว่ากฎหมายก็ให้มีศักดิ์และสิทธิ์เท่าๆกันในแต่ละแบบขึ้นอยู่กับความสะดวกหรือว่าความสบายใจของผู้ทำพินัยกรรมยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นลักษณะของผู้ทำพินัยกรรมที่ไม่อยากให้ใคร
อืม
รู้ข้อความในพินัยกรรมนะคะก็อาจจะอยากเลือกทำแบบเอกสารลับหรือว่าแบบเขียนเองทั้งฉบับนะคะเพราะว่าเขียนเองทั้งฉบับเนี่ยไม่ต้องการพยานนะคะแต่แบบเอกสารลับเนี่ยต้องการพยานอย่างน้อย2คนแต่ว่าพยานก็ไม่รู้ข้อความนะคะเพราะเพียงแค่เห็นเป็นซองแต่ว่าข้อความอยู่ข้างในหรือถ้าบอกว่า อยากจะทำแบบที่มีพยานรับรู้ดีกว่าเพราะว่าถ้ามีพยานเนี่ยอย่างน้อยสมมติถ้าฉันตายไปปุ๊บเนี่ยจะได้มีคนมาช่วยยืนยันนะว่ามีพินัยกรรมถ้าฉันทำแบบไม่มีใครรู้เลยไม่มีพยานเดี๋ยวเกิดไม่มีใครบอกว่ามีพินัยกรรมอยู่พินัยกรรมฉันก็ไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาใช่ไหมคะอันนั้นก็ต้องเลือกแบบที่มีพยานใช่ไหมหรือว่าถ้าบางคนเขามีความต้องการแตกต่างจากนั้นว่าเขาไม่อยากให้มีพยานเพราะว่าถ้ามีพยานรู้อะทายาทบางคนอาจจะมีความไม่
อืมค่ะ
อาจจะเกิดความไม่ปลอดภัยอะไรหรือเปล่ากับตัวผู้ทำพินัยกรรมเพราะว่าในข้อความนั้นก็อาจจะ
อืม
ข้อความในนั้นอาจจะเป็นประโยชน์กับญาติบางคนหรือประโยชน์คนบางคนอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่ต้องการให้มีใครรู้เลยแหละว่าเขาทำพินัยกรรมต้องการให้เป็นความลับสุดๆอันนี้ก็อาจจะต้องเป็นพินัยกรรมแบบเขียนเองทั้งฉบับใช่ไหมที่เขียนด้วยลายมือแล้วก็ไม่มีพยาน
อืม ค่ะ
แบบนี้ค่ะก็เพราะฉะนั้นสรุปก็คือว่าถ้า การที่จะเลือกแบบของพินัยกรรมเนี่ยก็ต้องเลือกตาม ความเหมาะสมในแต่ละกรณีนะคะแล้วก็ความต้องการของตัวเจ้ามรดกเองหรือผู้ทำพินัยกรรมเองแบบไหนที่มีความสะดวกหรือว่ามีข้อกำหนดที่เหมาะสมกับ
อืม
เจ้ามรดกคนนั้นหรือผู้ทำพินัยกรรมคนนั้นก็เลือกแบบไหนก็ได้ค่ะ
อืมค่ะแล้วสำหรับพยานเนี่ยค่ะต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ค่ะพยานในพินัยกรรมอะค่ะต้องมีคุณสมบัติกฎหมายเนี่ยกำหนดสำหรับคุณสมบัติต้องห้ามเอาไว้ ในข้อความทางกฎหมายนะคะบอกว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยห้ามเป็นพยานในพินัยกรรมนะคะก็มีบุคคลที่อาจจะเป็นบุคคลที่ไม่อยู่ในสถานะที่อาจจะตาบอดหูหนวกอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะอยู่ใน มีสภาพร่างกายที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมในการพยานนะคะแต่ว่ากฎหมายก็บอกว่าถ้าตาบอดเพียงข้างเดียวยังเป็นพยานได้นะแต่ถ้าตาบอดทั้งสองข้างหูหนวกทั้งสองข้างเนี่ยก็ไม่เหมาะสมที่หรือว่าจะทำหน้าที่ในการพยานได้ไม่เต็มที่นะคะเพราะพยานเนี่ยจะต้องรู้เห็นถึงการทำพินัยกรรมทุกขั้นตอนใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ต้องรับทราบตรงนี้นะคะหรือว่าบุคคลที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะใช่ไหมอันนี้ก็ด้วยเกณฑ์อายุ
อืม
20 ปีบริบูรณ์เพราะกฎหมายจะมองว่าคนที่อายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีวุฒิภาวะเพียงพอในการที่จะเป็นพยานในพินัยกรรมได้นะคะ
อืมค่ะ
หรือว่า บุคคลที่เป็นคนวิกลจริตนะคะก็อันนี้ไม่สามารถเป็นพยานในพินัยกรรมได้นะคะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่เข้าข้อกำหนดที่เป็นข้อห้ามในการเป็นพยานก็สามารถเป็นพยานในพินัยกรรมได้ทั้งสิ้นไม่จำเป็นต้องเป็นเครือญาติหรือเป็น
อืม
คนใกล้ชิดก็คือเป็นคนที่เจ้ามรดกมีความสบายใจที่ต้องการเป็นพยานเท่านั้นแต่กฎหมายไม่ได้มีกฎ criteria ว่าโอ๊ยต้องเป็นญาติเท่านั้นนะหรือต้องเป็นลูกหลานอะไรเงี้ยไม่มีตรงนั้นค่ะ
อืม
ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเจ้ามรดกเนี่ยทำพินัยกรรมระบุมรดกให้ทายาทแค่บางคนได้ไหมคะ
ค่ะเรื่องของการทำพินัยกรรมนะคะเป็นเรื่องที่กฎหมายมรดกของไทยเปิดโอกาสหรือว่าให้สิทธิ์แก่เจ้ามรดกอย่างเต็มที่เลยค่ะที่จะเขียนพินัยกรรมยกมรดกให้แก่ใครก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสมมติว่า เจ้ามรดกเนี่ยมีลูกอยู่3คนนะคะเจ้ามรดกอยากจะทำพินัยกรรมยกทรัพย์ให้กับลูกเพียงแค่คนเดียวก็ได้นะคะ
อืม
อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่กฎหมายรองรับให้ทำได้ หรือแม้กระทั่งว่าเจ้ามรดกเนี่ยมีญาติมีลูกหลานมากมาย มีคู่สมรส แต่เจ้ามรดกบอกว่าฉันอยากจะทำพินัยกรรมยกทรัพย์ให้กับเพื่อนรักคนเดียวนะคะไม่ให้กับญาติเลย
อืม
ไม่มีญาติคนไหนเลยค่ะที่ได้มรดก แบบนี้กฎหมายก็โอเคนะคะกฎหมายก็เปิดโอกาสเหมือนกันซึ่งอันเนี้ยถ้าเราศึกษาลงลึกลงไปมันจะต่างกับกฎหมายมรดกของหลายๆประเทศค่ะ
ก็รองรับอืม
ที่มีมรดกภาคบังคับ คือบังคับว่าอย่างน้อยนะ คุณจะต้องแบ่งมรดกไว้ จำนวนเท่านั้นเท่านี้ให้กับคนในครอบครัวด้วยนะคะ แต่กฎหมายมรดกของไทยไม่ได้มีหลักเกณฑ์แบบนั้น ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเจ้ามรดกอย่างเต็มที่ 100% ค่ะ
ค่อนข้างยืดหยุ่นเลยนะคะเนี่ยแล้วถ้ากรณีที่เจ้ามรดกเนี่ยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ล่ะคะ
ค่ะ ถ้าเจ้ามรดกไม่ทำพินัยกรรมไว้นะคะ ก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าเรื่องของการทำพินัยกรรมเนี่ยเป็นไม่ใช่เรื่องของหน้าที่ หมายความว่าไม่ได้ถ้าไม่ทำพินัยกรรมเราไม่ได้ผิดอะไรค่ะ ตอนนี้ตรงเนี้ยเรามีกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายว่าด้วยมรดกนะคะมาช่วยกำหนดในสถานการณ์ตรงนี้ว่าถ้าเมื่อบุคคลใดเนี่ยถึงแก่ความตายใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สิน เราก็ต้องดูก่อนว่าบุคคลนั้นทำพินัยกรรมหรือไม่นะคะ ถ้าทำและพินัยกรรมสมบูรณ์บังคับได้ เราก็ต้องบังคับตามพินัยกรรมไปก่อน เพราะถือว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงกับเจตนารมณ์ของเจ้ามรดกมากที่สุดนะคะแต่ถ้า
อืมค่ะ
เราดูแล้วว่าเจ้ามรดกคนนี้ไม่มีพินัยกรรมมาไม่เคยทำพินัยกรรมนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าทำพินัยกรรมแล้วแต่พินัยกรรมบังคับไม่ได้ เช่นทำผิดแบบเป็นโมฆะด้วย ข้อกฎหมายต่างๆนะคะอันเนี้ยนะคะก็เหมือนคำถามที่น้องแอมถามว่าถ้าไม่มีพินัยกรรมทำยังไง ถ้าไม่มีพินัยกรรมเราจะไปดูหลักกฎหมายว่าด้วยมรดก ซึ่งมรดกจะตกแก่ทายาทโดยธรรมนะคะ ซึ่งทายาทโดยธรรมเนี่ยเป็นบุคคลที่กฎหมายได้กำหนดไว้อยู่แล้วว่าใครบ้างจะเป็นทายาทโดยธรรมนะคะ ถ้าเราพูดให้สั้นๆเข้าใจง่ายก็คือทายาทโดยธรรมเนี่ยของบุคคลก็จะมีอยู่ทั้งหมด6ลำดับนะคะ ก็มีตั้งแต่ บุตรนะคะ หรือว่าที่กฎหมายใช้คำว่าผู้สืบสันดานนะคะ ลำดับต่อมาก็คือบิดามารดานะคะแล้วก็มีลุงป้าน้าอานะคะ มีพี่น้องนะคะ มีปู่ย่าตายายต่างๆ ก็จะเป็นทายาทโดยธรรมนะคะ นอกจากนั้นก็มีคู่สมรสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของทายาทโดยธรรมนะคะ ซึ่งเมื่อ มีบุคคลที่ถึงแก่ความตายแล้ว เราไม่ได้ทำพินัยกรรมเอาไว้เนี่ย กฎหมายในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยมรดกก็จะเข้ามาจัดการกับทรัพย์สินว่าทายาทโดยธรรมมีสิทธิ์รับมรดกก่อนหลังอย่างไร สัดส่วนแบ่งเป็นอย่างไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายว่าด้วยมรดก เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าไม่มีพินัยกรรมนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงว่าทรัพย์สินของผู้ตายเนี่ยจะไม่มีเจ้าของ หรือว่าจะไม่รู้จะแบ่งยังไง เพราะว่าไม่มีพินัยกรรมก็จะไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ เพราะเรามีกฎหมายว่าด้วยมรดกที่ จะกำหนดหลักเกณฑ์ตรงนี้เอาไว้อย่างชัดเจนค่ะ
อืมค่ะแล้วหากว่าเจ้ามรดกเนี่ยมีพินัยกรรมแล้ว ยังจำเป็นจะต้องแบ่งตามทายาทโดยธรรมไหมคะ
โอเคค่ะคำถามนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเราอะถ้าเราทายาท ตามกฎหมายเนี่ยเราบอกว่าเราต้องมาดูที่ทายาทตามพินัยกรรมก่อนใช่ไหมคะเมื่อบุคคลตายปุ๊บเราดูก่อนว่าเขามีพินัยกรรมไหมเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับกรณีค่ะว่าพินัยกรรมนั้นเนี่ยเจ้ามรดกได้กำหนดในการแบ่งทรัพย์สินไปจนหมดแล้วหรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าการที่มีบุคคลตายอะค่ะมันจะมีคำคำหนึ่งเรียกว่าคำว่ากองมรดกนะคะเราต้องมาดูก่อนว่ากองมรดกนั้นนะคะได้ถูกจัดแบ่งไปตามพินัยกรรมจนหมดแล้วหรือเปล่านะคะถ้ามันหมดแล้วเช่นพินัยกรรมเขียนง่ายๆเลยค่ะว่าให้มรดกทั้งหมดของข้าพเจ้าตกแก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแปลว่าหมดแล้วนะคะกองมรดกนี้ไม่เหลือแล้ว
อืม อืม
ทายาทโดยธรรมก็จะไม่เหลืออะไรจะไม่ได้อะไรจากกองมรดกนี้เลยแต่ถ้าบอกว่าให้ทรัพย์สิน ครึ่งหนึ่งนะคะ ของกองมรดกของข้าพเจ้าเนี่ยตกแก่ นาย A นะคะซึ่งนาย A เป็นบุคคลที่มีสิทธิ์รับมรดกได้แปลว่าอีก 50% ของกองมรดกก็ยังไม่มีเจ้าของถูกไหมคะดังนั้น 50% ตรงนี้ค่ะก็จะตกแก่ทายาทโดยธรรมตามลำดับหมายความว่าทางเครือญาติก็จะมีสิทธิ์รับมรดกในส่วนที่ยังเหลือจากการแบ่งตามพินัยกรรมแต่ว่าถามว่าแล้วใครล่ะที่จะเป็นทายาทโดยธรรมที่มีสิทธิ์รับมรดกในส่วน 50% ที่ยังเหลือนี้อันนี้ก็กลับไปดูที่กฎหมายว่าด้วยมรดกค่ะว่าลำดับของทายาทโดยธรรมเนี่ยเป็นอย่างไรมีใครบ้างแล้วลำดับก่อนหลังเป็นยังไงนะคะซึ่งถ้าเราพูดสั้นๆก็คือว่ากฎหมายมรดกของไทยเนี่ยไม่ได้ว่าให้ญาติทุกคนมาแบ่งมรดกเท่ากันนะคะแต่กฎหมายได้กำหนดเป็นลำดับเอาไว้คำว่าลำดับหมายถึงว่าเป็นลำดับก่อนหลังถ้ามีทายาทโดยธรรมลำดับที่1ลำดับที่2อย่างเงี้ยค่ะลำดับที่3 4 5ก็อาจจะไม่ได้รับก็จะไม่ได้รับมรดกนะคะก็คือเขาเรียกเวลาเราสอนกฎหมายมรดกเราจะใช้พูดง่ายๆว่าหลักญาติสนิทหลักญาติห่างคือถ้ามีญาติใกล้ชิดญาติที่ห่างออกไปก็จะไม่ได้รับมรดกแบบนี้ค่ะ
อืม อืมโอเคค่ะแล้วสมมุติว่า หนูถูกลอตเตอรี่100 ล้านอย่างเงี้ยค่ะแล้ว เราต้องการแก้ไขพินัยกรรมของหนูเองเราสามารถแก้ไขหรือว่าเราสามารถยกเลิกพินัยกรรมได้ไหมคะ
อันนี้น้องแอมน่าจะหมายถึงว่าสมมติว่าน้องแอมเคยทำพินัยกรรมเอาไว้ใช่ไหมก่อนหน้าจะได้ลอตเตอรี่ก็เลยอาจจะเขียนพินัยกรรมไว้แบบนึงแต่พอเรามีทรัพย์สินเยอะขึ้นเยอะมากๆเลยอ่ะเราอาจจะเปลี่ยนใจแล้วว่าเราอยากจะจัดแบ่งมรดกของเราอีกแบบนึงเพราะว่าทรัพย์สินเราเพิ่มขึ้นมาเยอะนะคะก็เลยกลับมาที่ประเด็นว่าเราเคยทำพินัยกรรมไปแล้ว1ฉบับเนี่ยเพราะว่าทำมาตั้งแต่15ปีบริบูรณ์ก็ทำพินัยกรรมได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็แล้วอยากตอนหลังเนี่ยอยากจะมาเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกได้ไหมนะคะคำตอบคือผู้ทำพินัยกรรมสามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกพินัยกรรมได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ก่อนที่จะถึงแก่ความตายเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะเพื่อให้เขาเรียกว่าให้มันมีความใกล้ให้มันมีความใกล้กับเจตนาก่อนการตายมากที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าสมมติเขาทำพินัยกรรม ตอนอายุเท่านี้เขาอาจจะมีทรัพย์สินประมาณนึงแล้วก็มีความมีเจตนาอย่างหนึ่งที่จะแบ่งมรดกแก่ใครแต่เมื่อเขาใช้ชีวิตต่อไปมีทรัพย์สินมากขึ้นหรือลดลงก็ตามแล้วก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องเปลี่ยนแปลงไปเขาก็อาจจะมีความต้องการที่จะปรับเปลี่ยนนะคะข้อความในพินัยกรรมตรงนั้นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าตอบคำถามตรงนี้ก็คือว่า ผู้ทำพินัยกรรมเมื่อทำพินัยกรรมเสร็จสมบูรณ์ไปแล้วอะค่ะสามารถที่จะยกเลิกแก้ไขเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมได้เสมอนะคะแล้วก็นอกจากนั้นนะคนหนึ่งคนเนี่ยสามารถมีพินัยกรรมมากกว่า1ฉบับก็ได้นะคะเช่นถ้าเราทำพินัยกรรมวันนี้นะคะเรามีสมมติว่าวันนี้เรามีเงินอยู่1ล้านเราทำพินัยกรรมในเงิน1ล้านเนี่ยเราแบ่งให้ใครไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะเรายังไม่ถึงแก่ความตายทันที
อืมค่ะ
เรามีทรัพย์สินที่มากขึ้นในส่วนทรัพย์สินที่งอกเงยเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะไม่ถึงกับต้องไปยกเลิกพินัยกรรมเดิมแต่เราสามารถทำพินัยกรรมใหม่ขึ้นมา พูดถึงทรัพย์สินอีกส่วนหนึ่งก็ได้แปลว่าบุคคลหนึ่งคนสามารถมีพินัยกรรมได้หลายๆฉบับนะคะตรงนี้ค่ะ
อืม แล้วอย่างนี้เนี่ยค่ะถ้าเรามีพินัยกรรมหลายฉบับเราจะบังคับตามฉบับไหนคะ
โอเคค่ะก็อันนี้ก็ต่อเนื่องจากตะกี้ที่เราอธิบายไปว่าพินัยกรรมเนี่ยสามารถมีได้หลายฉบับใช่ไหมคะดังนั้นก็หมายความว่าถ้าเรามีพินัยกรรมมากกว่า1ฉบับแล้วพินัยกรรมเนี่ยมันไม่ได้ขัดหรือแย้งกันนะคะข้อความพินัยกรรมไม่ได้ขัดหรือแย้งกันพินัยกรรมฉบับแรกพูดถึงเงิน1ล้านพินัยกรรมฉบับต่อมาพูดถึงบ้านพินัยกรรมอีกต่อฉบับหนึ่งพูดถึง ทรัพย์สินเงินทองอื่นๆเนี้ยเป็นต้นนะคะอันนี้พินัยกรรมทุกฉบับค่ะสามารถบังคับได้หมดเลยเมื่อบุคคลนั้นถึงแก่ความตายนะคะแต่จะมีข้อยกเว้นประการหนึ่งค่ะว่าถ้าในพินัยกรรมแต่ละฉบับอะค่ะ มีการขัดหรือแย้งกันเช่นเจ้ามรดกมีบ้านอยู่มีโฉนดที่ดินอยู่มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งก็โฉนดที่ดินหมายเลขนี้พินัยกรรมฉบับแรกก็พูดว่าที่ดินแปลงนี้นะคะจะให้แก่นายกนะคะยกให้แก่นายกพินัยกรรมฉบับต่อมานะคะบอกว่าที่ดินแปลงนี้แปลงเดิมเลยโฉนดที่ดินเลขเดิมเลยยกให้แก่นายขนะคะพินัยกรรมอีกฉบับหนึ่งนะคะบอกว่าให้แก่นายขนะคะแบบนี้นะคะกฎหมายบอกว่าถ้าพินัยกรรมแต่ละฉบับขัดกันเราจะยึดถือพินัยกรรมฉบับสุดท้ายนะคะที่ทำเพราะว่ากฎหมายก็มองจากความเป็นจริงว่ามันก็คงเป็นเจตนาที่เจ้ามรดกเนี่ยต้องการมากที่สุดก่อนที่เขาจะถึงแก่ความตายถ้าทำเมื่อนานมาแล้วเนี่ยแล้วมีการทำฉบับใหม่มาขัดหรือแย้งหรือปรับเปลี่ยนก็แปลว่าเรายึดฉบับสุดท้ายแต่ถ้าทุกฉบับนั้นไม่ได้ขัดกันเหมือนที่ยกตัวอย่างไปก่อนหน้าคือพูดถึงทรัพย์สินคนละส่วนอันนี้ก็สามารถบังคับไปพร้อมกันได้หมดเลยค่ะ
อืมค่ะ จากที่อาจารย์พูดถึงประเภทของพินัยกรรมเนี่ยค่ะหรือว่า will ในภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะทำให้แอมอะนึกถึงคำว่าพินัยกรรมชีวิตหรือว่า living will
ค่ะ
ทำไมมันถึงไม่ปรากฏในประเภทของพินัยกรรมคะมันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างจากพินัยกรรมปกติยังไงคะ
โอเคค่ะคำว่า living will หรือว่าพินัยกรรมชีวิตเนี่ยจริงๆแล้ว ไม่ได้เป็นคำศัพท์ทางกฎหมายนะคะคือแต่ว่าเข้าใจว่าในยุคสมัยนี้ก็มีคนพูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมามากขึ้นก็เหมือนกับว่าจริง living will ถ้าพูดก็คือมันคือเอกสารนะคะที่บุคคลเนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อแสดงเจตนาไว้ล่วงหน้าว่าถ้าสมมติว่าวันนึงเนี่ยเขาเกิดอาการป่วยหรือว่า มีโรคร้ายที่ไม่สามารถรักษาได้และอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถสื่อสารกับบุคคลอื่นได้ ถ้ามันมีการรักษาบางอย่างที่มันเป็นเพียงแค่ประโยชน์ในการยื้อชีวิตแต่ไม่ได้ทำให้เขาสามารถดีขึ้นหรือฟื้นกลับมาได้ค่ะเขาไม่ต้องการการรักษาแบบนั้นเขาต้องการจะปฏิเสธการรักษาแบบนั้นเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันก็เลยเป็น
อืม
การทำเอกสารขึ้นมานะคะเพื่อว่าจะ เหมือนกับแสดงเจตนาไว้ว่าถ้าสมมติว่าเขาอยู่ในสภาพนั้นๆนะเขาขอไม่รับการรักษาแบบลักษณะนี้ที่จะทำให้ไม่ได้ทำให้สภาพร่างกายเขาสามารถกลับมาดีขึ้นได้เพียงแค่ว่ายื้อชีวิตเขาไปอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้เรียกว่ามันก็เลยมีคำที่เรียกว่าพินัยกรรมชีวิตหรือ living will เข้าใจว่าเขาใช้ wording ว่าพินัยกรรมเพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกับเรื่องของพินัยกรรม มี
อืม
เรื่องของเกี่ยวข้องอาจจะเป็นเรื่องของชีวิตการตายอะไรเงี้ยก็เลยมีการใช้คำนี้ขึ้นมาแต่เป็นถ้อยคำทางเป็นน่าจะเป็นภาษาพูดหรือเป็นภาษาไทยทางที่สื่อความหมายแต่ว่ามันยังไม่ใช่เป็นคำศัพท์ทางกฎหมายเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือมันแตกต่างกันข้อแตกต่างกันเป็นที่เราเห็นได้ชัดก็คือว่าถ้าเราย้อนกลับไปคำถามแรกที่น้องแอมถามว่าพินัยกรรมคืออะไรอะค่ะ
อืม ค่ะ
จุดเน้นเลยของพินัยกรรมคือเอกสารเผื่อตายพินัยกรรมจะมีผลพินัยกรรมทางกฎหมายนะคะที่เราพูดกันที่เกี่ยวข้องมรดกเนี่ยจะมีผลเมื่อบุคคลถึงแก่ความตาย
ค่ะ อืม
สมมุติว่าเราเขียนพินัยกรรมวันนี้ว่าให้ทรัพย์สินเราแบ่งแบบนี้แบบนั้นหรือว่าเราจะบริจาคร่างกายแบบนี้แบบนั้นแต่ถ้าเรายังไม่ถึงแก่ความตายพินัยกรรมนั้นยังไม่มีผลบังคับถูกไหมคะ
ค่ะ
ถึงแม้จะมีชื่อในพินัยกรรมว่าคุณได้รับบ้านคุณได้รับเงินสดแต่ทายาทแต่ผู้ที่มีชื่อเหล่านั้นยังไม่มีสิทธิ์อะไรในทรัพย์สินเหล่านั้นจนกว่าผู้ทำพินัยกรรมจะตายแต่ living will เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมีผลเมื่อเขาตายเพราะเขาต้องการให้มีผลตอนที่เขามีชีวิตอยู่นั่นแหละเพียงแค่ว่าเขาไม่สามารถสื่อสารได้เขาไม่สามารถที่จะรักษาให้โรคที่มีมันร้ายแรงจนไม่สามารถที่จะรักษาให้เขาแบบหายได้
อืม อืม อืมค่ะ
ถ้าเป็นเพียงแค่อุปกรณ์ยื้อชีวิตแบบนี้เขาไม่ต้องการมันก็เลยแตกต่างกันหลักๆก็คือในแง่ที่ว่าพินัยกรรมจริงๆมีผลเมื่อบุคคลนั้นตายไปแล้วใช่ไหมคะ
ได้
แต่ living will เป็นการแสดงเจตนาเพื่อเป็นเกี่ยวข้องกับการรักษาว่าไม่รับการรักษาแบบใดแต่ว่ามีข้อสังเกตนิดนึงค่ะว่า living will เนี่ยจะต่างจากคำว่าการุณฆาตนะคะการุณฆาตก็คืออย่างที่ หมายถึงว่าถ้าเราป่วยมากๆเนี่ยกฎหมายบางประเทศก็ยอมให้คนไข้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตลงได้นะคะ
อืมค่ะ
อันนี้เรียกว่าการทำการุณฆาตในบางประเทศก็มีกฎหมายที่เปิดช่องให้บุคคลสามารถเจตนาแบบนั้นได้นะคะแต่กฎหมายไทย living will ไม่ได้หมายความว่าโอเคเขียนไว้เลยว่าเมื่อถ้าฉันเจ็บป่วยมากขนาดนี้ฉันขอตายดีกว่าขอให้หมอฉีดยาไปเลยให้เสียชีวิตไปเลยดีกว่าเพราะไม่อยากทนทุกข์ทรมานอันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้กฎหมายไทยไม่ได้รองรับเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม รองรับ
living will หรือว่าพินัยกรรมชีวิตกับการุณฆาตเนี่ยก็คือคนละเรื่องกันค่ะอันนี้ก็คือประเด็นที่อาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่บ้างก็เลยอยากจะเน้นย้ำประเด็นนี้ค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะก็กำลังสนุกเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องพินัยกรรมแต่ว่าน่าเสียดายจังเลยค่ะที่เวลาของเราใกล้หมดลงแล้วอยากจะขอให้อาจารย์เนี่ยช่วยฝากทิ้งท้ายไว้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะถ้าจะทิ้งท้ายสั้นๆนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเป็นกฎหมายน่ารู้เกี่ยวกับพินัยกรรมนะคะก็อยากจะบอกว่าจากที่ได้เล่าให้ฟังแล้วก็คุยกับน้องแอมมาทั้งหมดเนี่ย จะเห็นได้ว่าพินัยกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะของบุคคลทุกคนเลยค่ะเพราะว่าทุกคนน่ะก็ย่อมมีทรัพย์สินหรือการต่างๆที่อยากจะจัดการให้เรียบร้อยนะคะหลังจากที่เราถึงแก่ความตายไปนะคะการที่ บุคคลเนี่ยได้ทราบเรื่องของข้อกฎหมายนะคะหรือว่าวิธีการในการทำพินัยกรรมที่ถูกต้องเนี่ยมันก็น่าจะเป็นผลดีกับทุกท่านที่จะได้มีการเตรียมตัวนะคะในการที่ว่าอยากจะได้ มีการจัดแบ่งทรัพย์สินหรือเตรียมการต่างๆเนี่ยให้ เป็นไปตามเจตนาของบุคคลนั้นเนี่ยเมื่อเขาถึงแก่ความตายไปเนี่ยก็จะได้ มีการจัดการต่างๆตามที่ ผู้ทำพินัยกรรมต้องการนะคะแต่เรื่องของ พินัยกรรมเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดต่างๆเช่นในเรื่องของแบบของพินัยกรรมหรือว่าข้อกฎหมายบางอย่างด้วยที่จำเป็นต้องศึกษาให้ดีเพราะไม่งั้นไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงแม้เราทำพินัยกรรมไปแต่เราไม่ศึกษาข้อกฎหมายพินัยกรรมเราอาจจะบังคับไม่ได้หรือว่าเป็นโมฆะแบบนี้ก็น่าเสียดายค่ะ
อืมค่ะ อืมค่ะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชนิสา งามอภิชนค่ะที่ให้เกียรติมาแบ่งปันความรู้เรื่อง กฎหมายพินัยกรรม สำหรับท่านผู้ฟังที่สนใจติดตามรายการลอจุฬานิติมิติย้อนหลังก็สามารถติดตามรับฟังได้ที่ www.lawchula.ac.th หรือผ่านทาง YouTube ลอจุฬา Channel และ Podcast Chula Radio Plus ค่ะ และในสัปดาห์ถัดไปจะพบกับประเด็นกฎหมายอะไรแขกรับเชิญท่านไหนรับรองว่าน่าสนใจแน่นอนค่ะและพบกันได้ที่รายการลอจุฬานิติมิติ ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา 11:05 น.ถึง 11:30 น.ทางสถานีวิทยุแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย Chula Radio Plus FM 101.5 MHz สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ